วันนี้บอมจะพาทุกคนมาจับปูนะครับ มันหนีบยังรู้แหละ
สู้ชีวิตมากนะ
สวัสดีค่ะบอมเองนะคะ วันนี้บอมอยู่ที่จวมนะคะ อยู่ติดทะเลเลย เดี๋ยววันนี้บอมจะพาทุกคนมาจับปูนะคะ ปูทะเลเดี๋ยวจะไปส่องไฟหากันคืนนี้เนาะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดนะคะ อันนี้ก็คือทีมงานที่ไปด้วยกันนะคะ
คนขับรถ
อันนี้ก็รอพี่ๆเขานะคะสักครู่เดี๋ยวก็จะเดินทางไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์คันนี้
มักใส่หาง
อันนี้ก็จะเป็นตากล้องตากล้องจำเป็นหนึ่งวันเนื่องจากว่าลุงโรดไม่มานะคะ ไปกันแล้วนะคะกันละค่ะ อันนี้ก็คือทางไปนะคะ มากับพี่เขาปั่นจักรยาน เราก็ใช้ความโกงนิดหน่อย
เพราะเราเหนื่อยมากนะ
โอ้ลงโนน
ลงเนิน
ลงหนึ่ง
ลงโนนแล้วหนึ่ง
ยับยับยับ
ทางก็จะทุลักทุเลมากนะคะ
ทางสู้ชีวิต
ไหนเขาสูบน้ำเข้านาเขาแล้วทีนี้น้ำมันก็ลาดถนนอ่ะ อุ้ย
อ่า
ลง
ลงทำไม
เอ้าก็จะขึ้นโนนไหมมันไม่ลื่นใช่ไหมพี่พิมพ์
ไปทางเกียร์ เกียร์หนึ่งนะ เกียร์หนึ่ง
เอาเด้อโอ๊ยไม่ไหว
โอ้ยเกียร์หนึ่ง
มาทำไม
มาเดี๋ยวพี่ขับให้ เออ ลากเอาคืออยู่ เนินสู้ชีวิตนะคะ ใจเย็นๆ
ขึ้นเลยบัดนี้
อืม
โอ้ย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 โกโก้นั่นดิมาเอาของครูมาให้ถือก็ได้ มา เอาครูมาถือ
เอามันไหวปะ
เอาวางไว้ตรงกลาง
เพื่อมากันหลาย
จากเอาคนละสองครูครูโอ้สองคนครูนึงมากัน
เออ ครึ่งทางของการเดินทางแล้วค่ะ บุกต่อค่ะ ไปต่อค่ะ นี่อุปกรณ์นะคะ เราจะไปเก็บปูนะคะ
ปูปูได้อยู่ปูแกบอกว่าได้อยู่
อืม มีคนไทยมาหาแล้วแกบอกว่ามันมีปูอยู่นะคะ อันนี้เดี๋ยวรอทีมงาน <laughs> ก็ลงปั่นจักรยานมาอยู่ไกลอยู่
แมลงเยอะมากเลย
เดี๋ยวจะเดินลงไปรอข้างล่างนะคะ ไปกัน อันนี้ได้อุปกรณ์เพิ่มเขาให้มานะคะ ก็จะมีไฟเนาะ ไฟสำหรับ
ถุงมือด้วย
ส่อง แล้วก็เสื้อที่เขาให้ยืมมาแล้วก็นี่มีถุงมือเยี่ยมสำหรับจับปูไปกันเถอะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน
นู่นเขาหาอยู่นะคะ
จะได้
นั่นหนึ่งคนค่ะ หาอยู่
เขามาหากบนะคะ แต่ว่าเราจะมาหาปู ถ้าเกิดเราได้กบเราก็จะเอากบ
น่าได้ยินเสียงกบไหม
อืม
อืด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 อะ
เออ เห็นทางยังปะ
เห็น ผมก็เดินตามพี่เนาะ
เยอะแยะทางนี้เป็นทางจะลง
กำลังรอทีมงานอีกนะคะ เดินทางมายังไม่ถึง
โอ้มีคนมานอนด้วย
บอนี่เต้นพี่แก
อ๋อ
พี่
นี่เขากางเต็นท์นอนหาปลากันนะ
เอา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 นั่นเอาเอาเออไปเลยเดี๋ยววิ่งไปก่อนวิ่งไปวิ่งไปลูกพี่
เขาก่อไฟหาปลา
มันร้อน
เดี๋ยวแกมาเดี๋ยวแกขึ้นประกบมา
นั่งก่อน
นั่งเลยนั่งเลยมีที่นั่งเลยเรียบร้อยนี่มีที่นั่งเรียบร้อย
กินไฟ มานั่ง
โอ้โห
แหล่งเลยใช่ไหมครับพี่
เออไอ้พับไป
ทีมงาน
ขึ้นรถไป
แหล่งแหล่งปูแหล่งหอย
อ่า
หามีหามีหอยบ่บอกดอก
ไปได้ขอพาไปเลย
เดี๋ยวขึ้นรถไปอีกหน่อยนึง
เออบ้าหรือดูป้ายทะเบียนรถผัวด้วยเนี่ย
ไปไปไป เลือดหาแล้วอด โอ้โหแล้วนะ
อันนี้ต้นต้นอะไรเนี่ย
แมงหลายขนาด
นี่ต้นนี่ต้นสะเดา
คันนี้วะ
มีจริงๆเหรอสะเดาเกาหลีเหรอ
นี่ไง ต้นสะเดาเนี่ย
สะเดาบ้านเราเหรอ
สะเดาบ้านเราเนี่ย
โอเค เอามา นั่นมัน
อันนี้กระจกเด้อระวังเด้อต้นสะเดาเนี่ย
เอามาแก้มลาบ
สะเดาสะเดาลูกน้องมาแหกเลย
โอ้ขี้ฝุ่นคือหลายแต่บ่
บ่หลาบ่หลาแกว่า
แมลง
บ่ขี้ฝุ่นก็มีเด้
เหรอ
ไปไกลบ่ล่ะ
เราเดินไง
บ่บ่ไว้ไหนเดี๋ยวแก
ไปไป
ได้ได้แล้ว
พี่พี่ดึงบ่ให้
ว่าคิดเองเลยไหม
อืม
แน่นอนรู้สึก
ฟัง
เชิญ
ดึงอันนี้ขาน้องอันนั้นบ่
จ้ะ
การน้องไทย
ดึงดึงขยับมาค่ะ
หนูนั่งขัดสมาธิแล้ว
เดี๋ยว
ได้หรือบ่
เอ้ย
ได้บ่ได้และจ้ะไปเลย
จ้ะ
เดี๋ยวแล้ว
Let's go
เอาพ่อบ่ได้ก็เป็นหยังน้องค่ะตรงนี้
ถึงแล้ว
คนเรา
ยกมือหน่อย
พูดแล้ว
หัวซื่อๆมาทั้งพี่เพิ่นมาน่ะ
เอา
บ่ทะเลฟังนี่
นี่
อันนั้นทุ่งนาเขาหรือเปล่า
อืม เราจะได้อันนี้เมียนี่
เอาเลย
เอาก็ถามมาเลยตัวเขาเอาเวลาเขาถ่ายคลิปก็ต้องถามคนไอ้เนี่ยมาดูด้วยกันเนี่ย
สัมภาษณ์ใช่ไหมต้องสัมภาษณ์เลย
อ่ะ
เออสัมภาษณ์ด้วย
อันเบิ่งหน้าเจ้าของน่ะแม่ผู้ใดเป็นผู้สาวมาก็เพิ่นผู้ใดมีผัวแล้วไปก็ผัว
อืม
เออ
เนี่ย
มาเที่ยวเห็นอะไร
เป็นผัวเมียกัน
เป็นผัวเมียกัน
นะ
สองคน
ด้วยค่ะนะ
เจ้าของ
ไป
โอ้ย อ้อมสุดเลยเจ้า
โอ้ยน้ำเด้อ
เนี่ยดำ
ก้าวดาขึ้นโต๊ะด้วยกันเลย
ตายเด้อ
ดำเนี่ยเนี่ยทางมาเนี่ยที่เราไอ้ขี่มอ
พักขี้เล็กหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำ
ไซค์มาเนี่ย
อย่าไปอยากเขาให้น้องเขาไปก่อน
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมไอ้ที่เราล้างรถอยู่น่ะนี่ขี่ไปถึง
Let's go เออ มาโหลด
ใครข้ามไม่ได้ เวลาแกพูดเนี่ยใช่ไหม
อืม
เราต้องมีคอนเทนต์ใช่ไหม
ระวังนะระวังนะรองเท้าระวังนะ
หัวสักกระเทียมหน่อย
มันเป็นนี่นั่นนะก้อนหินนะมาไปถือให้ไม่เป็นไรก้อนหินนะระวัง
อุ้ยหนูเหยียบดอกไม้อ่ะ
ลอง
มันเป็นก้อนหิน
มันมัน
เดี๋ยวถ้าลงถึงพื้นนั่นจะอาจจะเป็นพุ้นตีระวังนะรองเท้าไม่ใส่
ถ้าลงมาเชี่ยวหักนี่เนี่ย
เนี่ย
รับปากไว้นะระวังเจ้าหัก
เนี่ย มันเป็นรองเท้า โอ้ใส่รองเท้านี่กันมาด้วย งานเข้าแล้วบัด
จ้ะ
อ้อม
กินมันกินลมทับอ่ะ
ล่มที่ดำมันล่ม
หินจะลมทับเลย
โอ้ย
เก็บปูแล้วตอนแรก
ลงได้ต้องถอดรองเท้านะ
เออตัวไหนบ้าง
ใส่ปูนั่นเด็นี่ไง
มันออกอยู่ที่ที่
โอ้ยไหนไม่เห็นหรอกเกินปุยมุ้ย
ไหล ไหลครับ
ไปลงงูน้ำเย็นมากคุณพระอ้าวเขาไม่ได้เก็บทั้งบกสิ
ไม่เย็นก็ไม่ใช่น้ำ
บ่แล้วนี่นี่เจ้ามันนี่
ไปไป
ผู้สาว
พวกหนูจะไปดอก
จ้า
นี่เจ้าลงนี่เลยเจ้าต้องทางนะ
จ้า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 
เออมันเอาใส่รองเท้าได้เลย
คุณพระ มันอยากถอดแว่นตามากเลยอะเธอเหรอ
มีอะไรบาดไหมเนี่ย ฮะ
ถอดออกใส่กระเป๋าไว้สิ
ปูอะไรอย่างเงี้ย
ได้มา
อืม
นู่นเราไปฝั่งทะเลตรงนู้นอ่ะ
น้ำก็มาหอมแต่
ปลาปลาปลาอย่าปลาเหรอ
เออน้ำมันหอม
อย่าปลาเตะมีหินน้ำเด้อระวังเก็บตีน
พอพูดก็เนี่ย
ลงเลย
นั่นไง นั่นไง หนูเห็นตัวนึง
ไหนไหน
นี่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 
อื้อหือปูนะ
นี่นี่เก็บเร็วเร็วนี่เร็วเขาจะแย่งเร็วเร็ว
โอ้ยชินจ่าเขาไม่แย่งหรอก
นี่
โอ้ไม่เห็นเลย
เทียมเลย
เอาใหม่นะ
เจะของการใส่ส้นนะแหม
อายา
เดินได้มันดูด
ได้แล้วตัวหนึ่ง เย่หินนะระวัง เออเออ
แม่มึง
เออส่องไปหน่อย โอ้ยคนส่องก็ส่องแต่ตีนตัวเองนะ
มา
อะ
ตายบางที
อุ้ยหินด้วยพี่ชน
เยอะแยะ
นู่นนู่น
เจ็บละเฮ้ยปูแล้วเดินเจอ
นี่เห็นไหม นี่นะคะตัวหนึง
พี่มาเอาพี่สองตัวสามตัวพี่มามา
เอาจับขึ้นเลยน่ะ
มันมันมีสองตัวนะปล่อยมือตัวไหนก็ตัว
อ่ะจับขึ้นได้เลย
เอาแต่แต่ไอ้อ้อมเลยวะ
หนึ่ง
มันไม่หนีบ นั่นไงตัวหนึ่งอ่ะ
เอาเถอะเอา
อู้เยอะมากเลยนะคะทุกคน
นี่ อยู่นิ้วโป้ตัวหนึ่งอยู่นิ้วกลางตัวหนึ่งพี่จะเอาที่ไหน
ตื่นเต้นไปนะ อ้ยโย
อยู่ไหน
เป็นปูโซ่ละบัดนี้
เห็นไหม
อ้าหนีบแล้ว พระ
หยิบแล้วอีก
หนีบแล้วปูหนีบเต้
เอารองเท้าทิ้งเลยบัดนี้
พี่ยอมบ่ได้ด้วย
เออ เดี๋ยวเอารองเท้าก่อนรองเท้าตัวตัว
นู่นตัวหนึ่งอ่ะหนูเห็นอีกแล้ว
นั่นน่ะอยู่ในน้ำ
เฮ้ยจับเลยเฮ้ยเยอะมากเลย หนูอยากจับอ่ะ
เออหนูจับอะหนูจับ
พี่พี่พี่ถ่ายให้หนูสิ
เอาถ่ายถ่ายถ่ายเออ
เดี๋ยวนะ
เยอะแยะ
หนูเห็นอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยพี่คิม
เออ
พี่ส่องให้หนูสิ
ส่องแล้วส่องแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
เอามันวิ่งหนีแล้วตะกี้เนี่ย
นั่นตัวหนึ่งเหรอ
นู่นนู่นนู่น
เดี๋ยวนะโอ้ยหนูเหยียบปลาด้วยเหรอ
เออ เออ
อุ้ยหนูเหยียบปูไม่ใช่ปลา
เออ เอาไปสองตัว
ดูนี่
นี่
นี่ทุกคน
เออ
นี่
ชัดแล้วแน่
โอ้เดียวเนี่ย
อ้าว
หนีบแล้ว
หยุมมือเราอ้าวอุ้ยไม่หนูเหยียบมันด้วยนะ
นี่ดู
นี่นี่ปลาตัวนึงอ่ะ
ไหนพี่ชนมานี่ก่อนเร็ว
ดูไฟพี่ดูไฟพี่
ไหวไหมเนี่ย
ไม่ใช่หนูอยู่นี่อยู่นี่นี่สองตัว
อยู่นี่ปลาอยู่นี่อยู่นี่สองตัว
พี่ชนมาดูนี่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ดู
เจ็ดจุดบา
เนี่ย เยอะมาก รับ อะ
บอมันลงน้ำหมดแล้วน่ะ เห็นปะล่ะ
เห็น
เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละอุ้ยนี่สองตัวมันกำลังส
มันกำลังกัดกัน ดู
เออ
อ้าวอ้าวนี่มือ
ไอ้นี่มือ ไปไปนี่นี่มีตัว
นี่นะคะ
เยอะเยอะ
เอ้ยเอ้ย
เยอะมากเลยอะ
นี่มันจะเข้ารู
เฮ้ย นั่นแหละจับเออจับเออ
จับดิมันหนีบมือหนู พี่มันหนีบมือหนู
มือซ้ายหนูก็จับก่อน มือซ้ายหนูเอาออกก่อน
นี่พี่พี่ดูมันต่อสู้กันทุกคน
เออต่อสู้กัน เออเออเออ
เยอะมากนะคะ
เยอะอุ้ย
นี่โอ้โหเอ้ย
อุ้ยมันลงรูมันลงรู
เฮ้ยเฮ้ยเราจะขุดรูมัน
โอ้ยมันมัน ไม่ต้องขูดเอาตัวไปเอาตัวไปเออเอาตัวไปเออ
เฮ้ยมันลงเลยเฮ้ย สู้มากค่ะ นี่ตัวนี้ก็ได้
ไม่ได้นะ
พี่
เร็วจ๋า
หนูสู้เอาค้ำขาด
ขานขาดขานไปไหน
นี่
เอออยู่ไหน
นี่หนูได้สองตัวเลย
เออเอามา เออเออนั่นแหละ เออ
ตัวนี้ด้วย
คุณพระ
เอ้ยขาขาด
อ้ายขาขาดอะออกมาเป็นอาหารของฉันเออ
นี่ ตัวนี้ก็อยู่ในรู
เออ
มันไม่ทันว่ะ
เออเขานี่นี่ตัวนี้อยู่ทั้งบกนี่เอาตัวทั้งบกก็เนี่ยเออไต่มาหาแล้ว เออดันละ
นี่จะลงรูแล้วนะคะ
เออ
เอาเดี๋ยวเอาให้หนีบมือ
อ้ายยะยะเสร็จแล้วนะ
ส่องไปไกลๆ
เข้ารูไว้นะ
ส่องไปส่องไป
นะครับ
ส่องไป
รูหนึ่งมีสามสี่ตัวด้วย
ใช่ มันกัดกันด้วย
อ่านี่นี่นี่เออได้แหละ อุ้ยวิ่งเข้ารูไปแล้วตะกี้นะโอ้
เก่งมากเลยนะ
เออลุงโหลดบอกว่าให้ป้าหน่อยมันคนไปจับ
แม่นแล้วส่องไปไกลๆหน่อยดิ
นี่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 อยู่ขาจริงจริงนี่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 เอ้ย
ไม่ได้อะ
ไม่ได้แล้วเหรอไปแล้วติ
ส่องไปไกลๆให้หนูดูหน่อยโอ้ยนี่ไง
เออ นั่นแหละคุณพระ
ส่องเอ้ยเอ้ยอะไรกัดตีนเลย
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ มาเอาตัวนี้เห็นนะงับเออนั่นแหละแย่งกีนี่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 
เสียงกับน้ำเบอร์วันนะครับ นี่
นี่นี่นี่
สองตัว
ไอ้เจ๊เจ๊เจ๊เออเขาไม่ต้องลงน้ำก็ได้ดอก
เฮ้ย
อุ้ยเราอยู่ข้างบนส่องหาเอาก็ได้หรอกนั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมใช่ไหมเออ
เออเออเออหนีบมือนี่หนูเห็น
กำลังกินแพลงก์ตอน เออหนูเห็น
หนูวิ่งลงน้ำไปแล้ว
ใช่ ไปนั่นน่ะตัวหนึ่งเห็นไหมตัวใหญ่เลยไหนอะอุ้ยมันเป็นน้ำก่อยเนี่ย
นี่ออกมานี่
นี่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 
สองตัว
เออ เป็นน้ำแบบนี้หน่อย นี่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 ตัวน่ะใส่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 นี่นี่นี่เออ
ไหนวะ นี่ด้วย
เออโอเคโอเคนี่นี่ตัวหนึ่งอุ้ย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 เว้ยนั่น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 
เฮ้ยนี่ด้วย สนุกว่ะ จับในน้ำอะ
เออ นี่นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ นู่น
ไม่ใช่ตัวโอ้นู่น
เอาไม่ใช่เอ้ยนี่
พูดนะ
ไม่ใช่เจ๊ไม่อยากจับขึ้นหนูปะ
เออ
จับจับ
พี่ต้องจับกระคุนะ
แบบนี้จับสนุกว่าตกขี้ตม
เออ มาเข้ามาอยู่ละบวกน้ำบวกมัน
นี่
เออ มันบวกมันยัง
งั้นมันตาย
นั่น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 ปะ
งั้น
อืม
นี่มันตัวเล็ก
จับง่ายอะ จับแบบสนุกเลยอะ ดูทุกคนดู
ไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ
จะเต็มเลย จะเต็มถังแล้วอะ
สองดิ
ฟังแล้วจ้ะนี่นี่นี่
นี่สองตัว
วิ่ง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 อะ
ทุกคนดู สองตัว
ชูหน่อยค่ะชูหน่อยนี่เยอะเยอะโกโก้ตัวนี้ไหม
นี่นี่
นี่นี่ยุตีนนี่
นี่ตัวนี้เลย
เออ
ไหน
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ไหนวะ
เห็นไหมเนี่ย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 
อ๋อ นี่ตัวนึง
นี่ถ้าเกิดเอาถังมานี่ไม่พอแล้วเนี่ยอายคุณพระอะไรหนีบเหรอ
เฮ้ยปล่อยปล่อย
ไปยัง
ปูมปูเนี่ยปล่อยปืดหนีบใหญ่เนาะ
ตัวนี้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 เห็นไหมเนี่ย
นี่นี่นี่ส่งมานี่
เอาเอา
หนูเก็บหมดแล้วนะเดินตามหลังหนูอ่ะ
เออ เออไปเอาตัวนั้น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 เอาเออนั่นแหละ ไปไปไป
ดูดูดูทีมงานดูทีมงาน
ไปใส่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 เออทีมงานดูนี่
เนี่ยพักมือ
มันรีมันรีเออมันรีเห็นไหม
นี่
นั่นไงนั่นไง
เราเจ็บในน้ำดีกว่าสนุกกว่าบนบกเนาะ
ใช่ นี่ตัวหนึ่งนี่นี่นี่เห็นไหม
ไปพี่อ้อม อยู่ในน้ำเพียเก็บม้วนม้วนมันบ่ขาขี้ตม
เออ นี่นี่นี่เอาเจ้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 า
เพียสองตัวเพียไว้บ่ได้ตัวหนึงพี่อ้อมเก็บในน้ำม้วนกว่า
นี่นี่นี่ตัวนี้
เอ๊ะอย่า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 
นี่ตัวนึง
จ๋าถังเนี่ยนี่นี่
ไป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 
นี่ตัวนึงอ่ะ อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮีย มันหนีบมือนะ
มันหนีบถุง
ถุงมือ
ขนาดที่ถุงมือยังหนีบทะลุอ่ะพี่ออม
จุง มันหนีบยังรุนแรงอ้ายป๋าป๋ามาจับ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 อ้ายอ้ายอ้าย
นี่สู้ชีวิตมากนะ
เออ
ป้านมันกัดหนูก้อยหนูยังเก็บเลยท่านละเซาอยู่
เออ
ไปเอาลงไปแนะนำ
นี่นี่นี่
เห็นบอ
อืม เราส่องไฟแล้วก็ได้แล้วนะคะ
มันเป็นทะเลนะคะ
ใช่ มันเป็นทะเลน้ำก่อย ปลานี้เอาไปทำอะไรนะ
มีคลื่นเห็นไหม
มันมีคลื่นไปคลื่นทะเลอ้า
กระปูเหรอ
ขอบคุณค่ะ นี่ตอนนี้ สนุกมากเลยอ่ะ น่ามาอีก
เขาไปขายตามตลาดนัดอยู่
นี่นี่นี่เอาอย่างนี้นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
เออพี่ออมหนีมือหนูอีกแล้วพี่ออมเฮ้ยเฮ้ยโอ้พี่ว่ามันหอมมันปูยังไปเลยมันออก
โอ้ย มือใส่กระเป๋า มือใส่อะขอบคุณค่ะ อืมนี่นี่
พี่ชนหันมาฝั่งน้ำลึก
นี่ไง
สนุกไหม
นี่ไงตัวนึงอ่ะ นอนแอ่งแม่งอยู่นะ
อยู่ตรงนั้นมันเยอะแบบนี้ไหมพี่ออม
เอาถือ ถือกระคุนะ เออ
พี่ชน
จ้ะ
มันกัดหนูอีกแล้ว
เออ เอามือหนึ่งจับออก
เออเฮ้ยตายไหมมึงกูบอกแล้วกูเจ็บ
ว้าย
กระดองหลุดเลย
คุณป๋าคุณเห็นมอไซค์พี่
นี่ เด๋
ไปเอาปลากระโบอ่ะ
ไกลไหม จับเลย
สองตัว
จับ
นี่นี่
หนูเหรอ
ใช่ หนูเป็นคนถือกระคุอะกระคุหมดเลย
นี่นี่นี่
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
รับเอาเลย
มวนก็มัว
นั่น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 
ฮะฮะ
เอาตัวมันใหญ่
ไปโกโก้
นั่น ไม่รู้อ่ะ มองไม่เห็นอ่ะ
ไม่ใช่
นั่นอย่างเดียวคุณคุณ
โอ้ยบักคิมมาเอาเมียเลยเมีย
เขาบอกว่าไอ้ย่างเป็นกูย่างหนีเมียเนาะ
ไม่ครู นี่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 สองตัวนี่นี่
เกินปุยมุ้ยน่ะตัวหนึ่งอ่ะ สามตัวเลยนี่ตัวหนึ่ง
นี่ด้วยเออสามตัวเออ นี่ด้วยตัวหนึ่ง
โอ้ยเยอะมาก
เยอะมากเยอะมากค่ะ
หลายคนเลย
นู่นนู่นนู่นเห็นบ่อยู่กลางน้ำ
รับน้ำเอา
เห็น
ต้องทีเลย
ตัวใหญ่มากนะตัวเนี้ย
เออ
อุ้ยมันจะหนีบเออ
ว้ายไม่ไม่มันจะหนีปีนะ
อันอันอันหนีบไม่เท่าไหร่นะอันมือฟาดกับคู่นี้แล้ว
เออ
นี่ไง
ไหน
นู่นตัวหนึ่งอ่ะ
นี่ไปเลยค่ะ นู่นเต็มเลยค่ะ
ไหน
นู่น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 
อุ้ยวิ่งอยู่บนบกเต็มเลยอ่ะ
เออ มันจะวิ่งมาขึ้น
ไหน
เข้ารูนี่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 
เนี่ยหนูเก่งมากเลยนะบุ้ย
เออใช่ หนูชันแล้วเนี่ยหนูเก่งทุกอย่างเลยจริง ๆ
แล้วมันก็จะโดนปูหนีบ
ดู จับง่ายๆ งับ งับ
จำง่ายมากทุกคน
เออ สุดยอดมาก ๆ จับอะไรจ้ะ
ว้าย
อ้ายะ
กลัวมันหนีบ
กูไม่อาจจะ
มาเต็มคุบกลับมันบ่ได้บางสงนะ
แมน
ใหญ่ท้องมัน
อายา
เพื่อดำน้ำเต็ม
เตะกับปูปิ่นเลย
ดู
ครึ่งหนึ่งแล้วจะครึ่งหนึ่งแล้ว
ประมาณห้าโลบุเดีย
หมดแล้ว
หัวก็เก็บนะ
สองโลสองโลสะ
ประมาณห้าโลแล้วเจ๊
เออ
หนักอะนะ เหนื่อยแล้วเนาะ
เออ
เจ็บมือเออพี่ว่ามันหนีบมือหนูอีกนะฮะมือพี่ว่ามันหนีบมือหนู
อ้าวคุณพระ
ทะลุตลาดมันไปคุยบ่ได้หิวกับโอ๊ยกับปูไหลไหลแห้งไหลเลย
เนาะ
พี่พี่พี่
พี่พาพี่ว่าจะเหยียบปลานะเนี่ย ดูไปชน
ปลา
ปลาอะไร
ปลา
เนื้ออ่อนนะ ปล่อยมันไป
ใช่ดูเฉยๆนี่
ปลาที่เราเอาไปปล่อยหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่มันไม่ไปไหนเลยอ่ะ
อยู่วัดอะโอ้ไม่ใช่เออ
โอ๊ย
ญาติกันแล้ววันนี้
อ๋อ มาต้องกันคือญาติกัน
หัวหมองกันเด้
เอาให้ล็อกได้นะ
ดูเสีย ยอม
นั่นนั่นตัวหนึ่ง
เออนั่นแหละเธอพี่เดี๋ยวมันหนีบมือหนูใช่เปล่าโหหนักมากเลยนะ
ห้ามห้ามพี่เกียงพี่เกียง หนักที่ตมหรือเปล่า
ใช่บลังนะเปล่าอย่ามัน
เยอะแล้ว
เออ
หนีบนะจับดึกจับดึกกันเหรอ
ไป เดินกลับไปที่นี้อีกแล้วเนาะ
แมน
เอาไอ้คิ้วเต็มเลยก็นะมา
ไหนเราอะ
ของคงเต็ม
เกือบหนูก็เกือบพี่ชนอยู่ในนั้นนี่นี่
เออนี่ไงนี่ไง
เอามันพอแล้ว
นี่ตัวหนึงอ่ะ
หลายบ่
ขายอ่ะเนาะ
เออเนี่ยเอาไปหมดนี่นี่
ม่วนมากนะเนี่ย
ก็เทเทให้น้องเขาเลย
เอาดูเอาไปหมดนี่นี่ไม่ได้เอาไปหาไปขาย
เนาะ
โอ้
เออไปพอแล้ว
ได้ได้ค่ะ
มันหลาย
ก็ได้นี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
มันหลาย
ป้าถนัดเดินกลับ
อันนี้เอาไป
ไปเดินกลับมาแค่เก็บขากลับไว้นี่มัน
ประมาณว่า กิน
กิน
หลาย
ได้เป็นเดือน
ทั้งปี
ลองหิวตีอีกรอบเราก็ได้เต็มแล้วนะ
ได้
ใช่ เดินกลับก็เต็มถัง
เต็มพอดี
นี่นี่นี่
เอออยู่ทั้งโคกกับมีเด้
ไหนไหนไหน เออ
โอ้มันเดินทางโค้งแล้วมันตื่นคนเนาะ
แต่ว่าอยู่ในน้ำน่ะจับมวนค่ะ
อืม
เพราะว่าเหรียญน้ำ
โอ้ย
นี่นี่นี่
แมลงเยอะมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน
ล่าสุดแมลงเข้าแมส
ญาติกันแล้ว
นู่นนู่น นู่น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 ค่อยมันได้บอล
ไอ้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 นิบนิบนิบแล้วนิบ
ดองเกลือไง
ไอ้
ลงไปขายให้ยายเพนนะ
เออใช่ พี่บิวอยากมาน้ำมาสั่น
ผู้ใด
เขา
พี่บิวพี่พี่บิวพี่นั่นน่ะ
เขาก็อยากดองอยู่ เขาก็ดองอยู่
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ
เออ
ของเกดองมันเน่าแล้วนะพี่คิมวันนั้นเราซื้อไปเห็นไหม
เดินกลับไปอีกรอบนึงนะคะ
แมน
อืม
เมื่อนตะลุยมันนึงไงลังกา
ไงร่างกายไงร่างกายกันมาพี่นะ
กลัวมันไหลลงน้ำ
เลยปล่อยมันปล่อยมัน
เอ้าทำไมเหรอ
ลมน้อย
เว้ยจับมาไม่จะไซส์แบบนี้แหละ ตัวน้อย
ล้างก่อนนะเยอะเยอะเยอะ
เอาไปทำไมกินไหวกินไปไหวเนี่ย
โอ
นี่วะ
้
หนูได้เต็มคู่เลยเลยพี่คิม
เออนั่นแหละเอาไปทำไมกินไหวเองวะ
โอ้ ทับตีนเจ้าของ
เออ ไปหาลอขายหมูหมดแล้ว
เอา
ไอ้ไอ้ไอ้
ดินดินออก
วาย
เออจีต้ม
มือเปล่า
จีต้มกันไปแล้วเครื่องคู่
มือเปล่า โอ๊ยโอ๊ย
อืม
โอ๊ยโอ๊ย
อ๋อ
ว้าย
แล้วก็ไป
ดูผลงานเรา
นี่
ยกกระถางรถแล้วจะทำไมกลับเอากลับมาสั่น
ว้าย แต่อันนี้
เอากระถางกลับเดี๋ยวเอามาคืนบอกเออมืออื่นพี่ก็สิไปอยู่ไหม
ข้างล่างกัน จ้ะ
เอายกกระถางกลับแล้วจะกลับได้บ่
กลับได้อีกจ้ะ
ได้ ขี่มอเตอร์ไซค์นะ
เออนั่นล่ะ
ความสามารถพิเศษ เรื่องกินไว้ใจได้
เรื่องกินสูตายอ่ะไป
เออไปกันเถอะ
ถึงโน้นเขา
นั่นแหละ
อาจจะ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 บ้าอันนี้คือทางกลับ
เอาเหยียบ
วัดป่าลัดดง
ป้าด่ากันเราเหยียบกันนะวันนี้
เหมารถใส่
นี่ของหนู
โอ้ยโย
นี่ของพี่ชนอุ้ยเกือบสู่ชีวิตมาก
ได้บ่
เออรองเท้าเพื่อชีวิต
อ้าว นึกว่ามีปูเยอะที่ไหนได้เกิบ
เกือบ
นี่
ล้างมาด้วยนะเนี่ยหนูอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เอาขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปก่อนแล้วจ้ะ
โอ้ยหนีบมือ เจ็บมากเด้อ
บอกไม่เอาถุงมือใส่อ่ะ
ว่าละ
ล้วงหารองเท้า โอ้ยโอ้ย
บอกลัวมันจะตายนะ ถ้ามันอยู่มันนี่มันจะตาย ก็เลยต้องเอาขึ้นขึ้น
มา
อ่ะ
อีกข้างนึงสิ
ไป
ค่ะ
อีกครั้งนึงค่ะจ้ะ
แต่เนาะ
อันนี้ทางที่ผ่านมา ว้าว
สู้มากกับการหาเกือบ
อุ้ย
ซื้อเกือบร้านไหนเดียวกัน
เอา
ร้านคูปัง
สั่งมาจากครูปัง ไปสู้ชีวิตน้องปลา
ไปไปเจ้าของขึ้นไปนะขึ้นค่อยๆขึ้นไปเด้อระวังนั่นนั่นนั่นมามัน
มาหาครูโทรศัพท์หาย
ไม่เป็นไรหนูถือ
อะไรคู่ของเจ้าอะไรคู่ของข่อย
แม่นจับไว้
หนูล้างมา
อันนี้ของเจ้าคู่นี่เขายกมาให้ของหัน
เอ้ ย
จับไว้
นี่คู่ของข่อย อันนี้คู่ของเจ้านี่ เออนี่
เอ้
เจ๊
ยอันเดโย
มาเมียนหนูล้างมา
เอ้ยดินโคลนเลย
อืม